ได้ยินไหมนี่นะร้อนมันร้อน ร้อนลุกขึ้นยืนได้ไหมนี่ ไหนยืนที่นิดที่มา โอ้ยแดดร้อนมันยืนเป็นลมนี่นะ
เออน่ะจ้องอย่างนั้นถึงจะนั่น
มา ลุกขึ้นยืน
ไปบ้าน
ไปบ้านไปบ้าน
มันร้อน เออจุงมือแก่แท้ถึงจะรู้
คุณยายได้ยินอยู่ไหมครับ
รู้จักไหมนายอำเภอรู้จักไหม หลงเหรอ หลง
หลง
ฉันยังแก่หลงเลย
ครับนี่เป็นครัวเรือนอีกหนึ่งเป้าหมายซ่อมแซมที่อยู่อาศัยตามโครงการคอนเสิร์ตแก้จนคนเฉลิมพระเกียรตินะครับนางเปียจันทร์ศรีละไมหมู่ 11 ตำบลตะเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ยายดีใจไหมครับที่จะมาซ่อมบ้านให้ดีใจไหมครับ
แข็งแรง
แน่แน่
ครับในส่วนของบ้านคุณยายเปียจันทร์ศรีละไมนะครับก็คุณยายก็อายุก็ 91 แล้วครับย่าง 92 แล้วก็สภาพความเป็นอยู่ของบ้านนะครับค่อนข้างจะลำบากนะครับเพราะว่ามีที่ดินเป็นของตัวเองก็เพียงเล็กน้อยนะครับไร่นาก็ไม่ได้ทำอยู่กับลูกสาวแล้วก็หลานๆจากสภาพบ้านนะครับก็เห็นนะครับสังกะสีก็เก่าๆที่เราเห็นอยู่สภาพตรงนี้ก็รายได้ก็มาจากเบี้ยยังชีพนะครับที่มีการดูแลหรือพี่น้องข้างเคียงที่อยู่ตรงนี้ก็นอนไม่ได้ก็ต้องไปอาศัยบ้านญาติๆข้างๆนอนเวลาแดดร้อนนะครับช่วงนี้ก็สภาพ
ครับขอสอบถามความรู้สึกหน่อยครับลูกสาวของคุณยายนะครับมีความรู้สึกอย่างไรที่ทางอำเภอโดยกำนันพี่บ้านเนี่ยคัดเลือก หลังคาเรือนของท่านเนี่ยเพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัยตามโครงการแก้จนคนเฉลิมพระเกียรตินะครับ
อ๋อ ดีใจค่ะ
ขอบคุณ
ดีใจที่ ขอบคุณเลยค่ะที่ คิดเห็นเนี่ยดู พูดไม่ออก
พูดไปเลยดีใจไงพูด
พูดเลยพูดตามความรู้สึกเลยครับ
<laughs> ดีใจค่ะที่ ได้อยู่เดี๋ยวมาตรฐานสักหน่อยค่ะ
ครับลำบากไหมหน้าฝนบ้านเนี่ย
โอ้ลมพัดปลิวเลยค่ะสังกะสีหลุดหมด
ฝนสาด ลมพัดปลิว ครับอ้อมวิหาร
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
นะครับและท่านผู้ช่วยด้วยนะครับ ที่ดูแลทุกสุขให้กับลูกบ้านของท่านนะครับทางอำเภอนะครับที่จัดทำโครงการคอนเสิร์ตแก้จนคนเฉลิมเกียรติมนต์แคนแก่นคูนเนี่ย
ค่ะ
ก็เพื่อเอารายได้นะครับเป็นการกุศล เพื่อจะมาซ่อมแซมครัวเรือนเป้าหมายในการแก้จนให้กับพี่น้องที่ยังยากลำบากอยู่ นะครับ ครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เมตตาค่ะ
ครับ ครับผมครับครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม